เอลซ่าอายุ สิบเจ็ด ปีเมื่อวานซืน ปีหน้าเธอจะอายุ ยี่สิบ ปี มันเป็นไปได้ยังไง อาจจะเป็นไปได้ถ้าวันนี้คือวันแรกของเดือนมกราคม ส่วนวันเกิดของเอลซ่าคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม และเมื่อวันซืนวันที่ สามสิบ ธันวาคม เธอยังอายุ สิบเจ็ด ปี เมื่อวานนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เธออายุ สิบแปด ปี ดังนั้น ปีนี้เอลซ่าจะอายุครบ สิบเก้า ปี และปีหน้าเธอก็จะอายุ ยี่สิบ ปี เอลซ่าและเฮลกาน้องสาวของเธอ สำรวจห้องใต้หลังคาบ้านหลังเก่า มันมืดและสกปรกมาก หลังจากนั้นพวกเธอก็ไปทานอาหารกลางวัน หน้าของเฮลกาเต็มไปด้วยฝุ่น แต่หน้าของเอลซ่านั้นสะอาดมาก แต่เอลซ่าต้องไปล้างหน้าในห้องน้ำคนเดียว ทำไมล่ะ เอลซ่าเห็นว่าน้องสาวของเธอหน้าสกปรกมาก เธอเลยคิดว่าหน้าของเธอก็ต้องสกปรกเหมือนกัน แต่เฮลกาเห็นว่าหน้าของเอลซ่าไม่เปื้อนอะไร และคิดว่าหน้าของเธอก็สะอาดเหมือนกัน หลังอาหารกลางวัน เอลซ่าและเฮลกาไปเดินเล่นในป่า พวกเธอไปถึงริมฝั่งแม่น้ำ แต่สะพานปิดซ่อมแซม พวกเธอเห็นคนแคระสองคนกำลังตกปลาอยู่ในเรือใกล้สะพาน พวกเขาจะช่วยเธอข้ามสะพาน แต่เรือก็ลำเล็กมาก พวกเธอไปได้แค่คนเดียวหรือคนแคระสองคน โชคดีที่พวกเขาแก้ปัญหาได้ เอลซ่าและเฮลกาข้ามแม่น้ำด้วยเรือลำนี้ได้ยังไง อันดับแรก คนแคระหนึ่งคนพาเพื่อนข้ามฝั่งไป จากนั้นเขาก็กลับมารับพวกเธอคนเดียว เฮลกาลงเรือและข้ามแม่น้ำไป คนแคระคนที่สองก็เอาเรือข้ามแม่น้ำมา เขารับคนแคระอีกคนหนึ่งไปให้เฮลกา จากนั้นคนแคระคนหนึ่งก็ไปหาเอลซ่า แล้วก็เอาเรือให้เธอ เธอข้ามแม่น้ำไปอยู่กับเฮลกา และสุดท้าย คนแคระคนที่สองก็กลับมาหาเพื่อนของเขา เฮลกาและเอลซ่าเดินต่อไปและหลงอยู่ในป่า มีถนนสามสายไปยังเมืองที่ใกล้ที่สุด เส้นทางแรกมีต้นไม้กลายพันธุ์ที่กินมนุษย์ เส้นทางที่สองนำไปสู่ถ้ำน้ำแข็ง ที่มีมังกรหิวโหยอยู่ในก้อนหินน้ำแข็งขนาดใหญ่ เส้นทางที่สามนำไปสู่หมู่บ้านนางฟ้า เวทมนต์ของพวกเธอจะทำให้มนุษย์เสียสติ ทางไหนจะปลอดภัย มังกรติดอยู่ในก้อนน้ำแข็ง มันจึงไม่เป็นอันตราย ในที่สุดพวกเธอก็มาถึงในเมือง พวกเธอเดินไปตามถนนสายหลัก ทันใดนั้นก็มีคนขว้างส้มใส่หัวเฮลกา เอลซ่ามองหาอพาร์ตเมนต์ที่ส้มถูกขว้างลงมา และเธอก็ไปที่นั่น เธอเคาะประตูและมีผู้ชายมาเปิดประตู เอลซ่าบอกว่าน้องสาวเธอโดนส้มที่หล่นลงมาจากหน้าต่างของเขา แต่เขาพูดว่า ตอนที่คุณเคาะประตูผมอาบน้ำให้หมาอยู่ ที่นี่มีแค่ผมกับหมา ผมไม่ได้ทำหรอก แต่เอลซ่าไม่เชื่อเขา ทำไมล่ะ ตามที่เขาบอก เขากำลังอาบน้ำให้หมา แต่หมามันขนแห้งไปแล้ว เขากำลังโกหก เอลซ่าและเฮลกาเข้าไปในร้านของแต่งบ้าน เฮลกาถ่ายรูปเอลซ่าที่ยืนอยู่หน้ากระจก คุณเห็นอะไรแปลกๆในภาพนี้ไหม ลองมองกระจกใกล้ๆ มือของเอลซ่าอยู่ผิดด้าน โปสเตอร์ที่อยู่ด้านหลังก็เหมือนกัน เธอต้องเป็นแวมไพร์แน่ๆ <laughs> ผมพูดเล่น พวกเธอดูของในร้านต่อไป แต่ทันใดนั้นเอลซ่าก็กรีดร้องและวิ่งหนีไป เพราะผู้หญิงคนหนึ่งในร้านนั้นเป็นผี คุณดูออกไหมว่าคนไหน ผู้หญิงคนแรกเป็นคนปกติ มีกระจกอยู่ข้างหลังเธอ ผู้หญิงคนที่สามมีภาพวาดของตัวเองอยู่บนผนัง และผู้หญิงคนที่สองไม่ใช่มนุษย์ ภาพสะท้อนของเธอในกระจกไม่ตรงกับความเป็นจริง เอลซ่าซ่อนตัวอยู่ในตึกใกล้ๆ เซอร์ไพรส์ ที่นี่เป็นร้านสัตว์เลี้ยง เอลซ่าเดินไปรอบๆและเห็นอะไรแปลกๆ คุณเห็นหรือเปล่า เต่าสวมแว่นกันแดดอยู่ มีคนบอกเอลซ่าและเฮลกาว่ามีมนุษย์หมาป่าน่ากลัว และทำให้ชาวบ้านกลัวมาหลายสัปดาห์แล้ว พวกเขารู้แค่ว่ามนุษย์หมาป่าตัวนี้เป็นผู้หญิง และเธอมีสามีแล้ว เขาเป็นคนเดียวที่ทำให้เธอสงบลงได้ เอลซ่าพบผู้ต้องสงสัยสามคน ที่อาจเป็นสามีของมนุษย์หมาป่า แต่พวกเขาไม่ยอมรับเลย คุณหาเขาเจอไหม ผู้ชายคนที่สองมีขนสีน้ำตาลที่น่าสงสัยอยู่บนเสื้อผ้าของเขา แต่ผมของเขาเป็นสีบลอนด์ วันรุ่งขึ้นเฮลกามีปาร์ตี้วันเกิด เอลซ่าไปร้านเบเกอรี่เพื่อซื้อเค้กให้เธอ แต่เธอมาสาย เธอจึงรีบวิ่งและชนกับพนักงานเสิร์ฟ เอลซ่าหัวกระแทก และลืมว่าเฮลกาขอให้เธอซื้อเค้กอะไร เธอจำได้แค่สามอย่าง มันต้องไม่มีสีเขียว frosting ห้ามมีมากกว่าหนึ่งสี และต้องมีเบอร์รี่อย่างน้อยหนึ่งอย่าง คุณช่วยเอลซ่าเลือกเค้กที่ถูกต้องได้ไหม เอลซ่าควรซื้อเค้กก้อนที่สี่ มันเป็นช็อกโกแลตชีสเค้กจึงไม่มีสีเขียว น้ำเชื่อมเป็นสีน้ำตาลและตกแต่งด้วยเชอร์รี่ perfect เลย เอลซ่าซื้อเค้กและออกจากร้าน ร้านเบเกอรี่อยู่ในหอคอยที่สูงที่สุดในเมือง เอลซ่ากดลิฟต์ลงมา แต่เธอกดปุ่มผิดและไปอยู่ชั้นบนสุด เธอจึงถ่ายรูปนาฬิกาขนาดใหญ่อันโดดเด่นที่ติดตั้งอยู่บนตึกแห่งนี้ โอ้ เอลซ่าทำโทรศัพท์ตกลงมา เธอจึงรีบลงไป แต่ประตูถูกล็อกไปแล้ว และลิฟต์ก็ไม่ทำงาน เธอจึงติดอยู่บนหลังคา โชคดีที่เอลซ่ายังสามารถเปลี่ยนเวลาของนาฬิกาได้ เอลซ่าควรตั้งเวลากี่โมงเพื่อให้มีคนสังเกตเห็นและมาช่วยเธอ ถ้าเธอตั้งเวลา ห้าโมงห้านาที นาฬิกาจะดูเหมือนสัญญาณ เอส โอ เอส ในที่สุด เอลซ่าก็ออกมาจากตึกแล้วไปที่ลานจอดรถ นี่คือรถของเธอ คุณช่วยเธอหาหมายเลขที่จอดรถหน่อยได้ไหม หมายเลข แปดสิบเจ็ด เอลซ่ากลับมาถึงบ้าน เฮลกาโชว์รูปถ่ายช่วงวันหยุดของเธอ ที่ใครแฟนใหม่ของเธอส่งมา ในภาพนี้คุณจะเห็นใคร บ๊อบเพื่อนของเขา และนีโอมนุษย์หุ่นยนต์ นีโอยืนอยู่ข้างบ๊อบ คนที่สวมหน้ากากสีเหลืองไม่ใช่มนุษย์ ใครสวมหน้ากากอะไร ตามเงื่อนไขนี้ ใครคือผู้ชายคนที่สามเท่านั้น หน้ากากของเขาจึงเป็นสีน้ำเงิน ปาร์ตี้วันเกิดเป็นไปได้ด้วยดี ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว เอลซ่าจึงไปที่ห้องครัว และปักเทียนบนเค้กวันเกิด เธอจำได้ว่าไฟแช็กอันเดียวในบ้านอยู่ที่ชั้นบนในห้องของเธอ เธอทิ้งเค้กไว้บนโต๊ะ จากนั้นเอลซ่าก็กลับมาและเห็นว่าเค้กกระจายอยู่เต็มพื้น เธอจึงถามผู้ต้องสงสัยสามคน ลอเรนบอกว่า ฉันอยู่ในห้องนั่งเล่นทั้งคืน ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ เวนดี้บอกว่า ฉันออกไปดูพระจันทร์เต็มดวงข้างนอก คืนนี้มันสวยงามมาก ใครบอกว่า ผมกำลังถ่าย ติ๊กต็อก อยู่กับเฮลกา ใครทำเค้กตกลงมา เวนดี้ ดูที่หน้าต่างสิ พระจันทร์ไม่ได้เต็มดวง เธอโกหก เช้าวันรุ่งขึ้น เฮลกาตื่นเร็วกว่าเอลซ่าและอ่านข่าว ข่าวด่วน มีโจรหนีออกมาจากคุกที่อยู่ใกล้ๆ และหลบเข้าไปในเมือง เขาปลอมตัวได้เก่งมาก ทำให้ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะปลอมตัวเป็นอะไร และทันใดนั้น เฮลกาก็ได้ยินเสียงเคาะประตู เธอเปิดประตูและเจอคนสองคน บ๊อบเป็นคนสวนจากสวนสาธารณะใกล้เคียง ส่วนปีเตอร์เป็นคนเก็บขยะ ทั้งสองคนต้องการใช้ห้องน้ำจึงขออนุญาตเฮลกา แต่มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะปลอดภัย คุณรู้ไหมว่าคนไหน บ๊อบสวมเสื้อผ้าที่มีคราบสีแดง แต่เขาก็ถือแปรงทาสีด้วย เขาอาจจะแค่ทาสีรั้วอยู่ มาดูหนวดของปีเตอร์กันดีกว่า หนวดหนึ่งอันหลุดออกมา มันเป็นของปลอม เขาต้องเป็นคนร้ายที่แหกคุกมาแน่เลย